ละคร sakura story เรื่อง ครูหัวร้อนลงโทษนักเรียนจนเป็นลม ณ โรงเรียนมัธยมปลายที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ครูโทนี่เป็นครูฝ่ายปกครอง และเขาเองก็มีความเข้มงวดกับนักเรียนมาก แต่เขาก็มีความเข้มงวดจนเกินไป จนบางครั้งก็มีผู้ปกครองมาร้องเรียนในเรื่องนี้กับครูโทนี่เหมือนกัน ทำยังไงดีแอน ครูโทนี่ยืนอยู่ตรงนี้ด้วย วันนี้ฉันทำผมไม่เรียบร้อยซะด้วยสิ แนนนี่เธอก็อย่าทำตัวให้มันมีพิรุธสิ ทำตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวครูโทนี่ก็เห็นเข้าหรอก แอนและแนนนี่ พวกเธอก็กลัวครูโทนี่เช่นกัน เพราะว่าหากใครโดนครูโทนี่ทำโทษแล้วก็ อีกวันแทบจะไม่อยากมาโรงเรียนเลย ครูโทนี่มองมาทางนี้ด้วยสิ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย โธ่เอ้ย แค่ทรงผมเอง เธอจะกลัวอะไรนักหนาล่ะ เธอก็รู้นี่ว่าถ้าใครโดนครูโทนี่ทำโทษแล้วก็ต้องซวยไปทั้งชาติเลย เอางี้นะแนนนี่ เดี๋ยวเราสองคนก็ทำเป็นเดินไป และไม่ต้องมองไปที่ครู เออ เป็นความคิดที่ดี รีบเดินเข้าสิแอน อุ๊ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเธอสองคนจะรีบเดินไปไหนเนี่ย เห็นครูยืนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่รู้จักยกมือไหว้ ตายแล้วแอน ครูโทนี่เห็นพวกเราแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย ครูโทนี่ไม่พอใจที่แอนและแนนนี่เดินผ่านไปเฉยๆ เลยเรียกมาตักเตือน คือว่าพวกหนูขอโทษค่ะ พวกหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะเดินผ่านครูไปเฉยๆเลยนะคะ คือว่าพวกเราปวดท้องเข้าห้องน้ำนะคะ แนนนี่พยายามอธิบายให้ครูโทนี่ฟัง และเธอก็ได้ขอโทษครูแล้วด้วย และในระหว่างนั้น ครูโทนี่ก็สังเกตเห็นว่าผมของแนนนี่ผิดกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างร้ายแรง นี่เธอทำผมทรงอะไรมาเนี่ย ดูสิ ฮะ แบบเนี้ยต้องโดนทำโทษ ส่วนเธอทรงผมถูกต้องเรียบร้อย เดี๋ยวออกไปยืนไกลๆเลยนะ ฉันจะขอทำโทษเพื่อนเธอก่อน ไม่ว่าทั้งสองคนจะขอร้องอ้อนวอนครูโทนี่ยังไง แต่เขาก็ไม่ยอมท่าเดียว เอาล่ะยายแนนนี่ เธอต้องโดนทำโทษนะ ทรงผมแบบนี้ทำมาได้ยังไง เธอก็รู้อยู่แล้วว่ากฎระเบียบของโรงเรียนเราอ่ะมันเคร่งครัดขนาดไหน ค่ะ ครูโทนี่ แนนนี่ถูกครูโทนี่ลงโทษด้วยการกางแขนและกระทืบเท้าไปมาซ้ำๆอยู่แบบนั้น จนแนนนี่รู้สึกเหนื่อยมาก เธอไม่อยากจะทำต่อไปแล้ว เร็วๆเข้าห้ามหยุด จากนี้ไปเธอจะได้หลาบจำ ห้ามทำอะไรที่มันผิดกฎระเบียบของโรงเรียนอีก หนูจะไม่ไหวแล้วนะคะ คุณครู โอ้ยมันเหนื่อยมากๆเลย เฮ้ย หนูขอร้องแล้วค่ะ หยุดทำโทษหนูเถอะ แบบนี้ไม่ไหวนะคะ แดดร้อนก็ร้อนน่ะ แนนนี่พยายามอ้อนวอนให้ครูโทนี่หยุดทำโทษเธอสักที แต่ว่ามันก็ไม่เป็นผล ครูคะ แนนนี่เขาเหนื่อยมากแล้วนะคะ แล้วอากาศร้อนมากๆเลย หนูกลัวว่าแนนนี่เขาจะเป็นอะไรไปนะคะ โถ่เอ้ยโดนทำโทษแค่นี้เรื่องขี้ปะติ๋ว ไม่ตายหรอกนะ เอาละยีแนนนี่ เธอไปวิ่งต่อ 50 รอบสนาม แนนนี่ถูกครูโทนี่ลงโทษหนักจนเกินไป ตอนนี้เธอต้องวิ่งรอบสนามถึง 50 รอบ เธอพยายามกลั้นใจ เพราะว่าเธอก็กลัวครูโทนี่เหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยมากๆเลย ฉันจะเป็นลมอยู่แล้ว อุ๊ย ครูคะ หนูไม่ไหวจริงๆค่ะ เลิกลงโทษหนูสักที หนูเหนื่อยใจจะขาดอยู่แล้ว หลังสิ้นคำพูดของแนนนี่ เธอก็เป็นลมสลบไปเลย จากเหตุการณ์นี้ทำให้พ่อกับแม่ของแนนนี่โกรธเอามากๆ ที่ครูทำโทษแนนนี่หนักจนเกินไป ครูโทนี่ถูกฟ้อง และนี่ก็เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ครูโทนี่นั้น ไม่ทำอะไรเกินกว่าเหตุอีกแล้ว